คนเราอ่ะจะสามารถหายไปจากโลกนี้ ทั้งที่ยังมีลมหายใจอยู่ได้จริงๆหรือเปล่า โลกของมนุษย์ระเหย ที่ญี่ปุ่นเขาเรียกคนพวกนี้ว่า Johatsu ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาในห้องเช่าราคาถูก เขาต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาลสั่งสมองส่วนหน้า ปิดทุกอดีต ถ้าคุณอยากเจอวิญญาณเหล่านี้ ต้องไปที่ย่านซันยะ เป็นธุรกิจที่ชื่อว่า โยนิกยะฮอนโป หรือร้านรับจ้างหนีตอนกลางคืน สงสัยไหมคะ ว่าคนเราอ่ะจะสามารถหายไปจากโลกนี้ ทั้งที่ยังมีลมหายใจอยู่ได้จริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่การหนีเที่ยว ไม่ใช่การย้ายบ้าน แต่มันคือการระเหยหายไป เหมือนหยดน้ำบนถนนที่ร้อนจัด ทิ้งไว้เพียงเงาที่ว่างเปล่า วันนี้จะพาคุณมุดลงไปให้ลึกที่สุด ในโลกที่ความว่างเปล่ามีอำนาจเหนือทุกสิ่ง โลกของมนุษย์ระเหย ที่ญี่ปุ่นเขาเรียกคนพวกนี้ว่า Johatsu และนี่คือทุกอย่างที่คุณต้องรู้ค่ะ ก่อนจะตัดสินใจลบตัวตนของคุณทิ้งตลอดกาล ในชั่วโมงเร่งด่วนของโตเกียว ท่ามกลางผู้คนนับหมื่น ที่เบียดเสียดกันราวกับมดงาน จะมีคนคนหนึ่งที่ดูปกติที่สุด เขาใส่ชุดสูทที่เพิ่งรีดมาอย่างดี ถือกระเป๋าเอกสารใบเดิม แววตาเรียบเฉยเหมือนคนทั่วๆไป แต่ในหัวของเขากำลังวางแผนกำจัดตัวตนเดิมของตัวเองทิ้งซะ ความน่ากลัวของ Johatsu คือความนิ่งค่ะ วินาทีที่เขาตัดสินใจจะไปอ่ะ เขาจะไม่โวยวาย ไม่ทิ้งจดหมายลา และที่น่าทึ่งที่สุด คือเขาจะทำตัวให้ปกติ จนไม่มีใครสังเกตเห็น เขาอาจจะเพิ่งจูบลาภรรยาเมื่อเช้า หรือเพิ่งเซ็นเอกสารการประชุมเสร็จ แต่พอเดินออกจากประตูบริษัท เขากลับเดินเลยสถานีรถไฟที่คุ้นเคย ทิ้งมือถือลงในถังขยะ แล้วก็เดินหายเข้าไปในฝูงชนที่ไม่มีใครรู้จักหน้าค่าตาเขาเลยสักคน ในทางจิตวิทยา คนแบบนี้น่ากลัวที่สุด เพราะเขาไม่ต้องการอะไรจากใครอีกแล้ว เมื่อคุณไม่ต้องการคำชม ไม่กลัวคำด่า และไม่สนว่าโลกจะจำคุณได้ไหม โซ่ตรวนที่เรียกว่าความคาดหวัง จะถูกตัดขาดทันที และในวินาทีนั้น คุณจะกลายเป็นพระเจ้าในโลกที่ไร้ตัวตน เพราะไม่มีใครสามารถใช้คำพูดหรือการกระทำใดๆ มาควบคุมคุณได้อีกต่อไป แต่รู้ไหมคะ การหนีจากสายตาคนอื่นน่ะเรื่องเล็ก แต่การหนีจากสมองตัวเองอ่ะ คือนรกของจริง ในหัวเราอ่ะมีส่วนที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัส มันคือบรรณารักษ์ที่เก็บทุกความทรงจำไว้อย่างซื่อสัตย์ ต่อให้คุณจะเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนใบหน้า หรือย้ายไปอยู่อีกซีกโลกหนึ่ง แต่สมองยังจำกลิ่นน้ำหอมของคนรักได้ ยังจำเสียงหัวเราะของครอบครัวในวันอาทิตย์ได้ Johatsu ต้องแบกสภาวะที่เรียกว่า retrieval suppression หรือการจงใจกดทับความจำทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาในห้องเช่าราคาถูก เขาต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาลในการสั่งสมองส่วนหน้า ให้กระแทกประตูปิดทุกอดีตที่พยายามจะแวบขึ้นมา ยิ่งคุณอยากลืม สมองจะยิ่งสร้างภาพนั้นให้ชัดขึ้น เพื่อเป็นบทลงโทษที่คุณทิ้งมันมา มันคือคุกที่ไม่มีลูกกรงค่ะ เป็นคุกที่ทำจากเยื่อสมองและเส้นประสาท คุณไม่ได้หนีจากคนอื่นหรอกค่ะ คุณกำลังวิ่งหนีเงาของตัวเอง ที่ชื่อว่าอดีต แล้วมันจะวิ่งตามคุณไปทุกที่ จนกว่าคุณจะหมดลมหายใจ แล้วทำไมระบบสังคมญี่ปุ่นถึงปล่อยให้คนหายไปได้ง่ายขนาดนี้ คำตอบที่ฟังดูตลกคือ สิทธิส่วนบุคคลค่ะ ที่ญี่ปุ่นกฎหมายให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวสูงมาก ตราบใดที่คุณบรรลุนิติภาวะ และไม่ได้ทำเรื่องผิดกฎหมายร้ายแรง ตำรวจไม่มีสิทธิ์เช็คตำแหน่งมือถือ หรือขอดูกล้องวงจรปิด เพียงเพื่อจะตามหาคนที่จงใจหายไป รัฐมองว่าการล่องหนคือสิทธิอย่างหนึ่งของคุณ พวกเขาจึงอยู่ได้ด้วยระบบที่เรียกว่า เศรษฐกิจเงินสด รับงานรายวัน รับเงินใส่ซอง ไม่เข้าประกันสังคม ไม่ทำธุรกรรมผ่านธนาคาร ในทะเบียนราษฎร์ชื่อของคุณจะถูกขึ้นสถานะว่า ไม่ทราบที่อยู่ มันคือการตายทางการปกครองค่ะ คุณยังมีชีวิต มีเลือดเนื้อ มีความรู้สึก แต่ในสายตาของรัฐบาลเนี่ย คุณคือวิญญาณที่ไม่มีตัวตนจริงในระบบฐานข้อมูลใดๆเลย ถ้าคุณอยากเจอวิญญาณเหล่านี้ คุณต้องไปที่ย่านซันยะ หลุมดำของโตเกียวที่ถูกลบออกจากแผนที่ท่องเที่ยว ที่นั่นคือแหล่งรวมตัวของคนไร้ชื่อ มีหอพักที่เรียกว่าโดยะ ห้องขนาดเพียงสองเสื่อทาทามิ กว้างพอแค่ให้คุณหายใจ และนอนราบไปกับพื้นได้เท่านั้น ไม่มีสัญญาเช่า ไม่ขอ ไอ ดี แค่กำเงินสดมาวาง คุณก็ได้ที่กบดาน กฎข้อแรกของที่นี่คือห้ามถามชื่อจริง และกฎข้อที่สองคือ ห้ามสนเรื่องของคนอื่น ทุกคนเป็นเพื่อนบ้านกันด้วยความเงียบ บรรยากาศที่เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการอยู่อาศัย แต่มันออกแบบมาเพื่อให้คุณค่อยๆลบเลือนไปพร้อมๆกับความลับที่คุณแบกมา และปรากฏการณ์เนี้ยไม่ได้มีแค่ญี่ปุ่น ในเกาหลีใต้ก็มีห้องแคบๆที่เรียกว่า โกชิวอน ที่ขังคนล้มเหลวเอาไว้ หรือแม้แต่ในไทย ตามวัดป่าที่เงียบสงัด หรือไซต์งานก่อสร้าง ที่เราใช้แค่ชื่อเล่นเรียกกัน คุณแน่ใจไหมว่า ลุงที่นั่งกินข้าวอยู่กับคุณในร้าน คือคนคนเดียวกับคนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านจริงๆ หรือเขาอาจจะเป็น Johatsu คนหนึ่ง ที่ระเหยมาจากที่ไหนสักแห่ง ความ dark ที่สุดของการระเหย ไม่ได้อยู่ที่คนที่หายไป แต่อยู่ที่คนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า ambiguous loss หรือการสูญเสียที่คลุมเครือ มันคือแผลใจที่ไม่มีวันตกสะเก็ด ครอบครัวที่ถูกทิ้งจะติดอยู่ในวังวนของคำถามว่า เราทำอะไรผิด เขาตายไปแล้วหรือเขาแค่เกลียดเราจนไม่อยากเจอหน้าอีก การจากลาโดยไม่มีคำบอกลา มันทรมานกว่าการไปงานศพหลายเท่า เพราะงานศพมันมีจุดจบให้เราได้เศร้าแล้วเดินต่อ แต่ Johatsu ทิ้งเพียงความว่างเปล่า ที่คอยกัดกินหัวใจคนข้างหลังไปชั่วชีวิต ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงกระดิ่งหน้าบ้าน หรือเห็นใครที่เดินคล้ายๆกัน แผลใจนั้นน่ะจะถูกกรีดให้เวอะหวะขึ้นมาใหม่เสมอ เรื่องราวทั้งหมดเนี้ยไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่มันมีวิศวกรผู้ออกแบบการหายตัว ย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ยุคที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นพังทลาย ชายที่ชื่อโชฮานิว เห็นเพื่อนสนิทกำลังจะจบชีวิตตัวเอง เพราะหนี้สินมหาศาล เขาจึงตัดสินใจพาเพื่อนหนีในคืนที่มืดที่สุด เขาเก็บร่องรอยทุกอย่าง ปิดไฟบ้าน ลบรอยนิ้วมือ แล้วก็พาเพื่อนหายไปในคืนเดียว จากความหวังดีครั้งแรก มันกลายเป็นธุรกิจที่ชื่อว่า โยนิกยะฮอนโป หรือร้านรับจ้างหนีตอนกลางคืน ฮานิวเปลี่ยนการหนีให้กลายเป็นศิลปะ เขารู้ว่าต้องทิ้งขยะยังไง ให้ดูเหมือนคนยังอยู่ ต้องใช้เส้นทางไหนที่ไม่มีกล้องวงจรปิด เขาคือบิดาแห่งการระเหย ผู้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ถ้าคุณมีเงินสดพอ คุณสามารถซื้อชีวิตใหม่ได้ในชั่วข้ามคืน หากคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังยืนยันว่าอยากไป นี่คือกฎห้าข้อที่คุณต้องเซ็นสัญญาด้วยวิญญาณ หนึ่ง กำจัดตัวตนเดิมทิ้งซะ เผาทุกอย่างที่เป็นคุณทิ้งให้หมด แม้แต่รูปถ่ายใบเดียวก็ห้ามเหลือ สอง อย่าเป็นคนโปรดของใคร เมื่อไม่มีใครรัก คุณจะไปได้ง่ายขึ้น และไม่มีใครเจ็บปวด สาม ตัดขาดโลกดิจิทัล ห้ามแตะต้องธนาคาร ห้ามใช้โซเชียล ชีวิตคุณต้องขับเคลื่อนด้วยกระดาษที่เรียกว่าเงินสดเท่านั้น สี่ เงียบให้เหมือนคนตาย อย่าเล่าอดีตให้แม้แต่เงาของตัวเองฟัง เพราะความลับจะปลอดภัยเมื่อไม่มีใครรู้ และห้า ห้ามกลับมาเป็นมนุษย์อีก เมื่อคุณตัดสินใจระเหยแล้ว คุณคือวิญญาณ และวิญญาณจะไม่มีวันได้กลับไปอยู่ในโลกของคนเป็นอีกต่อไป Johatsu ไม่ใช่เรื่องเท่ มันคือโศกนาฏกรรมของคนที่โลกความจริง ไม่มีพื้นที่เหลือให้เขาได้ยืนหายใจ แต่ระวังไว้นะคะ สำหรับบางคน การระเหยครั้งนี้อาจไม่ใช่จุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ แต่อันที่จริง มันคือจุดเริ่มต้นของธุรกิจสีเทา ที่รอเขมือบวิญญาณของคุณอยู่ ในตอนหน้า จะกระชากหน้ากากนรกสีเทา ที่เปลี่ยนคนหนีให้กลายเป็นทาส และความจริงของการระเหยสู่ตะเข็บชายแดน ที่ไม่มีใครเคยได้กลับมา ใครอยากรู้ก็ตามมานะคะ